ครับวันนี้เราจะมาสาธิตการอัปเกรดเครื่อง HD100 นะครับให้เป็นเครื่องที่สามารถ OTA ได้กับ เซิร์ฟเวอร์ของ HD 1.2 นะครับหรือเป็น OTA ใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องไปโหลดซอฟต์แวร์มาจากเว็บไซต์ของ Infosat ก่อน โดยซอฟต์แวร์จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวที่1เนี่ยจะเป็น soft 1นะครับเราจะต้องอัปเกรด soft 1นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยมันแปลงร่างกลายเป็นเครื่องของ เป็นซอฟต์แวร์ใหม่เหมือนกับเครื่อง HD 1.2 นะครับ วิธีการนะครับเมื่อเราได้ซอฟต์แวร์เอามาใส่ USB แล้วเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ทั้งหมด 2 ตัว ให้เราอัพตัวที่ 1 ก่อนโดยเข้าเมนู นะครับตัวเมนูของเครื่องจะยังคงเป็นเมนูของเครื่อง HD 100 อยู่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่เมนูซอฟต์แวร์อัปเกรดโดย USB นะครับตรงนี้นะครับซอฟต์แวร์อัปเกรดโดย USB นะครับเสร็จแล้วกดโอเคเข้าไป นะครับ เราจะเห็นว่าในUSB ของเราเนี่ย จะมีซอฟต์แวร์ที่เขียนว่า soft 1นะครับ soft 1 AVB chunk นะครับ 160708.abs นะครับ นะฮะนะในบรรทัดที่2นะครับ นะเสร็จแล้วเราเลื่อนมาตรงที่เริ่ม นะครับแล้วกดโอเค ตัวเครื่องจะทำการอัปเกรดนะครับซอฟต์แวร์ใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็จะมี กล่องข้อความขึ้นมาถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ที่จะอัดข้อมูลเข้าแฟลชนะครับเราก็กดโอเคได้เลยครับเลือกใช่ นะครับเครื่องจะทำการอัปเกรดจาก 0% จนไปถึง 100% นะครับเราก็ต้องรอระหว่างนี้เราก็ต้องรอให้มันอัปเกรดจนเสร็จ 100% นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้จากเว็บไซต์นะครับของ Infosat ได้เลยนะครับเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็จะมีหน้าของการ support ของเรื่องซอฟต์แวร์นะครับจะมีลงไว้นะครับ นะ โดยการโหลดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมี 2 ตัวนะครับอันแรกที่เราโหลดอยู่เนี่ยที่หน้าจอเนี่ยคือ soft 1นะครับ พอเราโหลด soft 1ได้ 100% แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรด soft 2อีกทีหนึ่งนะครับ นะพอเครื่องอัปเกรดได้จนถึง 100% แล้วเนี่ยนะครับเครื่องจะทำการ reboot ใหม่นะครับ reboot ขึ้นมาใหม่นะครับมันจะปิด แล้วก็เปิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับเราก็รอให้เครื่อง reboot กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตว่าพอหลังจากเครื่อง reboot ขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาเมนูของ HD 100 จะเปลี่ยนไป นะครับนะฮะเมนูจะเป็นแบบนี้นะครับ นะ นี่คือการอัปเกรด soft 1เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาที่เครื่องมือเพื่อที่ทำการอัปเกรด soft 2หรือคือเป็นอัปเกรดซอฟต์แวร์ step ที่2นะครับ เหมือนเดิมครับเราที่มาที่การปรับปรุงผ่าน USB นะครับ นะให้เราเปลี่ยนชื่อซอฟต์แวร์ปรับปรุงไฟล์เนี่ยให้เป็น step 2นะครับ step 2 41B 320D1 นะครับในชื่อซอฟต์แวร์ที่ในหน้าเว็บไซต์ที่โหลดมาจะเป็นชื่อนี้เลยนะครับ จากนั้นกดเริ่มครับกดโอเค นะครับเริ่มนะครับเครื่องจะทำการอัปเดตข้อมูลเข้าแฟลช นะครับเข้าแฟลชเหมือนเดิมนะครับกดโอเคใช่เครื่องจะทำการอัปโหลดจนถึง 100% นะครับระหว่างที่อัปเกรดอยู่นี้เราสามารถต่อสายสัญญาณเข้าเครื่องได้เลยนะครับ เมื่อเครื่องอัปเกรดเสร็จเนี่ยมันจะสามารถ OTA เข้ากับ ตัว OTA ตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะ นะครับนี่ครับคือหลังจากอัปเกรดซอฟต์แวร์ที่ตัวที่2เสร็จนะครับเครื่องจะ reboot ขึ้นมาใหม่นะครับถ้าเราเสียบสายสัญญาณอยู่เนี่ยเครื่องก็จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก็คือจะ OTA ให้เลยโดยอัตโนมัติ นะครับ นะครับตอนนี้เรากำลังจะเสียบสายสัญญาณเข้าไปที่เครื่อง นะครับ นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราทำการเสียบสายสัญญาณเข้าที่เครื่องนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องมัน OTA นะครับ นะครับเห็นไหมครับหลังจากที่อัปเกรดซอฟต์แวร์ที่2เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องจะทำการ OTA โดยอัตโนมัติ นะครับจะเข้าในสู่หน้าของ downloading ของ OTA นะครับระหว่างนี้เราก็ปล่อยให้เครื่องมัน OTA จนเสร็จนะครับ นะ เครื่องจะทำการ OTA จนเสร็จนะครับ เมื่อเครื่อง OTA เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถรับชมรายการที่ เราส่งอยู่ใน OTA ของทางบนดาวเทียมไทยคมนะครับไทยคม นะครับจะมีช่องรายการใน KU เหมือนเครื่อง HD 1.2 นะครับ เนี่ยครับเริ่มโหลดแล้วครับตอนนี้เครื่องเริ่มโหลดแล้วครับ นะครับก็เหมือนเดิมโหลดจาก 0% ไปจนถึง 100% แล้วก็ทำการ burn flash memory แล้วก็ในส่วนของข้อมูลของช่องรายการ Bit Key แล้วก็ Channel Data นะครับโลโก้ Welcome Page ทุกอย่างนะครับพอ OTA เสร็จปุ๊บเครื่องก็ทำการ reboot กลับมาอีกทีหนึ่งครั้ง นะครับนะ ก็จะเป็นตัว Welcome Page ตัวใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องรายการนะครับก็จะเป็นห้องรายการที่เป็นอยู่ในไทยคมนะครับในไทยคม 5/6/8 นะครับ นะครับ ก็จะมีช่องรายการเป็นในช่องรายการในไทยคมนะครับ